พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เฮามาอยู่ที่หมู่บ้านขอนแต้มื้อนี้ก็พี่น้องเลยเนาะก็เป็น เทื่อที่สองเนาะได้มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่น ทางสาวลำพรเนาะ ก็บ่ได้มาหาเพิ่นแต่ดนนะพี่น้องเลย อ่าตอนนี้ก็ ทางน้องเพิ่นนี่จัก ยังข้าวกินหรือบ่เนาะหรือว่านมบ่หยังเพิ่นหั้นนะพี่น้อง กสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ที่หมู่บ้านคอนแต้พี่น้องเอ้ย อ่ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวสาวลำพรเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ ที่ลาวมีลูกเป็น ปากแหว่งนะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่สมบูรณ์นะพี่น้องเนาะเฮานี่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นหลายมื้อแล้วโอเคพี่น้องเพื่อบ่เสียเวลาไป โอ้ไปลมทางสาวลำพรเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาสอบถามทางสาวลำพรเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเอ้ย
สบายดี
เอ้ย <laughs> คือม่วนแท้บ้านบักหำนี่
โดย
เสียงตู้บลุบตุ้มตั้มอยู่เนาะ
โดย
ทางบ้านทาง นี่เพิ่นนี่ สิมีคนหลายกว่าทางบ้านเฮาอยู่
โดย
บ้านเฮาเขาเจ้านอนนาเผาสวนมันหลายปีนี้
โดย
เป็นได้หามลูก เบิดละเข่านะนุ่ม
เขายัง
อ้ายิ้ม
เขายังหากล้องหกกล้องอยู่
ยังหากล้องหกกล้อง
โดย
โอ้เนาะ
ยังห้าแกะละกล่องหนึ่ง
ไอ้น้องยูทูบเบอร์ก็ยังบ่เห็นมาหา
โดย
ใกล้สิเบิดได้ได้นี่เนาะครับ
โดยนมก็อยู่เบิดยังชองนมเลย
โดย เพิ่นกินดีบ่เอ้ย
โดยกินดี
กินดีเนาะ
โดย
ส่งมื้อหนึ่งจักเต้านี่
ต้องต้องประหยัดเอา
เออ
ต้องหนึ่งอันมื้อนี้ฮะก็ว่าเจ้าหนึ่ง
เออ
เอานอน ต้องประหยัดเอาใส่ช่องบวง
สองบวงต่ออันเต้าอันนี้
โดย
ก็สิบ่หวานปานใดเนาะ
โดยปกติเขาว่าเลขสองสองบวงสามสามบวงแต่นี่ช่องธรรมดาเจ้า
เอ อ สบายดีป้าลุง
สบายดีลูก สบายดีลูก
<laughs> ฮู้อยู่นี่
สบายดีลูก สบายดีเออสบายดีลูก
คือคือทางอันพ่อเพิ่นที่ว่าไปนี่มันก็บ่ได้เคยติดต่อมาบ่
โดย โดยไม่เคยติดต่อมาเลยสบายเลยจ้ะ
โอ้
สบายเลยพอ
โอ้เสียงรถพี่น้องเอ้ยดังแฮงดิ
<laughs>
บ้านเพิ่นก็แปะทางเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดย
รถก็สิแล่นหึ่นๆแน่ อาจ
ได้แล้ว
อาจสิโอนแน่อันนี้ก็ได้ เออพ่อนี่บ่เคยโทรมาหาลูกหาเมียเลย
โดยไม่เคยโทรไม่เคยโทรมาเลยสมอยเลย
เออ
ข้าวปันนี้
หนีจ้อย
โดยนี่จ่อยแต่ดำนา
เพิ่นเพิ่นหนีได้จักปีจักมื้อแล้วนี่
อันลูกก็สิได้ พอดีห้าเดือนแล้วบางบางกินนี่สี่เดือนปลาย้ห้าเดือนเลยลูกก็ได้
โอ แต่ลูก
วันนี้จะลูกน้อยๆจ้ะ
ลูกลูกออกมาทำอิฐ
โดยได้สี่ห้ามื้อผมก็ไป
โอ้แต่พอดีห้าเดือนแล้วแหละนี่เพิ่นหนีปะนี่เนาะ
โดย โดย
อืมบ่เคยติดต่อมาเลย
โดยหาเดือนปลาย
แต่ว่าเรายังบ่ทันได้เงินบ่จัก
บ่บ่บ่คันบ่ได้ก็คันว่าได้ก็โทรมาว่าเออบ่มีเงินจังซั่นจั่งซี้นะ
โอ้อันนี้แบบ
อันนี้แบบบ่ติดต่อมาเลยจ้ะ
บ่ได้พัวพันกันเลย
โดย ให้เดี๋ยวให้
ตั้งเป็นหนีปะลูกปะเมียนี่เด้เนาะ
โดย ใช่แล้ว
โอ้ ดูดมือบ่กินนมบ่อิ่มบ่ฮะอยากเข้าบ่จักเอ้ย
โดยดูดมือ กินข้าวป้อนประหยัดเอาข้าวนะ
อืม
กินบ่เต็มที่ว่ะ
อ่าหามา
เอาเลย
ไปซื้อนมอืม
ฮะหลาน ขอบใจนะลูกขอบใจหลายๆเด้อ
ไปให้เอื้อยเพิ่น
ทุยาปลาทุยาลูกทุยาลูกทุยานี่
อ๋อ
ทุยาลูก
เป็นคนฮู้ผู้ดีอยู่ดอกเบิ่งนี่
จักหูเนาะ
ทางไร่ทางนานี่ก็บ่มีบ่มีอันแบบว่าพื้นที่ที่จะปลูกมันปลูกหยังบ่เอ้ย
อืมมันบ่มีเดินมันมีแต่ไหนามันบ่มีแบบโคกอิหยังหั้นนะ
โอ้ บ่พอสิอัน ได้ปลูกเนาะ
โดย
เป็นไร่นาก็เฮ็ดข้าวกินก็ยังบ่ยังได้บ่หลายอยู่แล้วหั้นนะ
โดย โดย
คือทางพ่อเพิ่นนี่ก็แต่เก่านี่เพิ่นมาเพิ่นมาอยู่นำเอื้อยแต่ก่อนนี่เพิ่นอยู่นำกันได้จักปีก็
พอดีสองปีเต็มที่เพิ่นก็หนีจ้ะ
โอ้ได้ผู้เดียวเนี่ยว่าลูก
โดยผู้เดียว
ลูกเพิ่นหั้นใด
โดย
แล้วก็เฮ็ดพากันเฮ็ดกันหาหยังซี้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออ
เฮ็ดไร่นาแล้วเพิ่นก็ไปสิแล้วว่าไปหาเงินจะบ่อยแล้ว
อืม ตอนนี้เนี่ยสาวลำพรอายุเท่าใดก็เราก็ลืมเลย
อายุยี่สิบเก้า
อายุยี่สิบเก้าปี
โดย
โอ้ แต่ว่าทั้งพ่อพ่อพ่อบักหำน้อยนี่นะอายุเพิ่นเท่าใดก็
หกสิบ
หกสิบปี
โดย
อ่า ที่ว่าพบกันมาได้กันมากับเจ้านี่ ผู้ใดติดต่อให้
ติดต่อเอง
โอ้พบ
เฮ็ดไปไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์พ้อกันอยู่สวรรค์
โอ้ไปทำงาน
โดย
ทำงานอยู่สวรรค์แล้วพ้อกัน
โดย
เพิ่นนี่บ่แม่นคนในบ้านเราเนาะ
โดย
อ้า แท้จริงก็บ่เป็นตาปะลูกอยู่เพราะว่า
โดย
เนาะ
โดย
เพิ่นก่อนเพิ่นไปนี่เพิ่นบอกว่าแนวใดซะ
เพิ่นบอกลูกว่าพ่อไปหาเงินก่อนเด้อพ่อ
โอ้
พ่อไปหาเงินก่อนเด้อเพิ่นว่าซี้แต่เว้ากับแม่ว่ารับบ่ได้ลูกปากแหว่ง
อื
เว้ากับแม่
ม
ลูกได้ลูกก็บ่คือหมู่เพิ่นว่า
ก็บ่ได้ว่าร้ายผิดเถียงกันว่าหยังบ่
บ่บ่ได้ผิดเถียงกันไปแบบว่าแบบคือไปหาเงิน
อืมๆ
แบบไปธรรมดาจ้ะ
หลักๆก็คือสิแม่นเพิ่นรับลูกบ่ได้คือเว้าหั้นแหละเนาะ
โดย
บางทีก็จักว่ายังสิหวนคืนมาอยู่บ่จักมื้อใดมื้อหนึ่งบ่
บ่ฮู้ซุม้อยเลย
พวกนี้บ่ได้ติดต่อเนาะอันนี้ก็เนาะ
โดยบ่ได้ติดต่อโทรไปก็บ่ติดเบอร์คนอื่นเบอร์อันพี่น้องเพิ่นก็เอาอยู่ค่ะเพิ่นบ่ได้โทรมา
เออ โอ้
โทรหาเพิ่นก็บ่ติด
แบบคือว่าอันแบบเอื้อยอัน ก็บ่ได้โทรพัวพันทางอันญาติพี่น้องเพิ่นทางบ้านบ่
โทรถามเมื่อวานนี่ไปถามเพิ่นว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้จักบ่เห็นลาวเขา
โอ้แต่ว่าอยู่บ้านน่ะบ่จักซะ
จัก
<laughs> ของแนวเราก็บ่ได้เห็นเรือนมาเนาะ
โดย
เพราะว่าอาศัยโทรถาม
โดย
คันว่าขับ รถเมือหาเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ้านด้วยอั่นถามข่าวถามข่าวก็ยังว่าเนาะ
โดย
นี่บัดโทรถามพี่น้องเอ้ย
โดยเขาว่าบ่เห็น
อืม เป็นตัวก็ไผสิจักเด้เนาะอันนี้ก็ได้
โดยบ่ได้มาจอบจักเทื่อแม่น
เว้าพื้นหั้นนะเออ เว้าพื้นว่าคันว่าเป็นตัวก็เราก็บ่ฮู้ดอก
โดย แต่มีแต่คิดในใจว่าเพิ่นต้องหนีคันเพิ่นบ่หนีเพิ่นต้องมาหาลูก
อืม บ้านบ้านหยังก็บ้านผัวเจ้านะ
บ้านโมไข่นากะลาบ้านก็อยู่
บ้านม่วงไข่นากะลา
โดย
ไปทางไหนก็เลย
ทางปากช่องจ้ะ
ไปทางปากช่องทางใต้พี่เนาะ
โดย
แม่นแม่น เราก็คิดว่าบ้านม่วงไข่แบบว่า แถวบ้านธาตุโพนนี่บ่แม่น
บ่
ไปทางนั่นเพิ่นอีกเนาะเมือง
โดย
เมืองสองคอนนะว่าแล้วก็
โดยเมืองจองคอน
เออเพิ่นน่ะเป็นพ่อห้างบ่ตะกี้นะ
โดย เป็นพ่อห้าง
อืม
เคยได้ไผมีเพิ่นก็
โอ้ อายุหกสิบแล้วเนาะ
โดย
อ๋อลาวนี่ก็ยังอันนั้นเฉยเนาะ
เพิ่นว่าปะเมียแต่ลูกยังน้อยได้ยินเพิ่นเว้า
ลาวก็ยังอันปะลูกปะเมียไปเฉยเฒ่าส่ำนี้แล้วก็
โดย
แทนที่จะอยู่นำลูกนำหยังแหล้วอายุหลาย
อยู่หลายบ่ค่อยไปอันนี้เราไป
อืม
แล้วก็เราบ่ห่วงลูกเลย
แม่นแหละ บ่
มาจอบลูกเลยแทนที่สิมาจอบมื้อหนึ่งสองมื้อ
บ่กะบะบังหำแท้น้อนี่ เป็นปากแหว่งก็ รับลูกบ่ได้ลาวก็เนาะ
โดย
เพิ่น เว้าใส่เอื้อยเลยแม่นบ่
โดย
เป็นเพราะบังหำนะพังเว้าเนาะ
โดย
เพราะว่าบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันเนาะ
โดยบ่ได้ผิดบ่ได้เถียง
เห็นลูกเป็นสภาพแบบนี้ก็เลย ไปว่าซั่นซะ
โดย
บ่รู้ตนบังหำเลยนี่
มันล่ะเป็นกระหูนะ
เอ้ยเพิ่นดูดนี่ได้เนาะดูดนี่เนาะ
โดยได้ เกิดก็จับเองแล้วก็ดูดเอง
แต่เก่านี่มันหัวมันอยากแข็งเด้นมนี่มันก็สิดูดแน่ๆ
โดย
คือคือดูดนมแม่นี่ดูดบ่ได้แม่นบ่
โดยดูดบ่ได้เลยออกแล้วมันแหว่งจ้ะ
เอออันนี้นม
ดูดยามใดแล้วออกมันแหว่งบ่ได้ดูดเลยบ่ได้กินเลยมันดูดบ่ได้
อันนี้อันนี้เพิ่นอาศัยยัดเข้าเลิกเนาะ
โดยอันนี้เพิ่นได้แต่นมแม่บ่ได้
เพิ่นอาศัยอาศัยยัดเข้าเลิกเด้เอื้อย
โดย
เพราะว่านมแม่มันก็คันบ่อมเลิกไปมันหลุดเด้
มันบ่มีซบแน่นเท่ากัน
แม่นแม่น อยากนอนตัวนี่
แม่นี่ตาหน่อย
<laughs> เอ้ยเบิ่งกล้องคักแท้เด้อ่ะนอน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 เด้อ
โดย
กินดุแล้วสิเบิดปะอีกแล้วนมฮะ
เบิ่งนมสิเบิดแล้ว
ยังบ่มี
ขนาดชงประหยัดอันนี้ยังก็ว่าสิเบิดแล้วเบิดแล้วนะเขาว่าคือ
เออ เสื้อก็คันนั้นก็ยามมันคายก็ซักซะก่อน
โดย
เพราะว่าเราใส่ถุงเรายามมันนะ
โดย
เราบ่ได้ใส่ถุงยางเอาเสื้อน้อยมาให้เพิ่นฮะ <laughs>
จ้ะ
อยากนอนแน่เนาะ
โดยตาน้อยตาใหญ่แค่อย่างน้อย
แบบว่าแนวกินแนวอยู่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ได้ซะเอื้อย
โอ้ยคันว่าพืชนี่มันยังกิน
<laughs>
คันคันนกคันสีจามก็ชิงสิกินเว้าคำเดิมบ่มีบ่มีหยังกิน
เออ พวกนี้บ่มีผู้หาเนาะ
โดย
ที่หาอยู่หากินอย่างยามนี่คือว่าแหละ
แม่น
บ้านเฮามันก็พอๆกันนะนะบ้านเฮาบ้านเจ้านะ
แม่นบ่จัก บ่จักทางหา
เออบ่มีแนวเฮ็ดแนวหา
อืม
อ้อเสียงรถคือแล่นกายเรื่อยแท้มื้อนี้
โดยรถหลาย
เออ
กินละกินกิน
ใช่เสียเอื้อยเพิ่นน่ะ
เอื้อยของเฮียน
โอ้พุ่นบ่ย่างไปพุ่นบ่ทางปั๊มน้ำมันพุ่นบ่
โดยทางปั๊มน้ำมันทาง
อ้าไปไกลเติบเด้นี่เนาะ
โดยย่างเอาอยากได้รถถีบแม่ซื้อรถถีบนะลูกแต่นมน้องนี่ก็ยังบ่มีแม่เอายังซื้อลูก
เอออยากได้รถถีบ
แม่นี่ได้รถถีบ
ก็แม่นแน่เนาะมันก็
นมน้องแม่ก็ยังบ่มีลูกแม่เอาเงินมาแค่ซื้อ
เพราะว่ามันก็ไกลโรงเรียนก็
โดย
กับเรือนก็ไกลหั้นนะ
อืมซื้อรถถีบมาได้แม่ซื้อรถถีบมาได้มีลูกแม่มี
โอ้ น้องเพิ่นอยากได้รถถีบ
โดย
เป็นตาหรือตนเพิ่นแท้ <laughs> คือว่าแหล้วลูกก็ยังกินนมบัดนี้เนาะ
โดย
คันสิซื้อรถให้เอื้อยก็สิขาดแคลนทางนี้เพราะว่า
แม่ก็หาบ่ได้
เพราะว่าอันนี้ก็ข้าวน้ำก็ทางทีมงานยูทูบเบอร์เพิ่นมาช่วยเหลืออันนี้ก็ได้
โดย
อ่ะๆสู้ไปก่อน
โดย
<laughs> เพราะว่าคุมื้อนี้ก็ต้องใช้เงินใช้คำเนาะ
โดยอันช่วงเกี่ยวข้าวก็ได้เงินเกี่ยวข้าว
โดยโดย
นี่ให้แม่เฒ่าไปเกี่ยวแม่เฒ่าเกี่ยวผู้เดียวไปรับจ้างได้นมลูก
อืม
มื้ออื่นเขาเกี่ยวผู้เดียวมื้ออื่นแม่เฒ่าไปรับจ้างซื้อนมลูกซื้อนมหลาน
อืม
ซื้อนมลูกเพิ่นก็ไป
โอ้
เปลี่ยนกัน
ชีวิตนี่บ่แม่นธรรมดาเนาะ
แม่นยากแล้วก็ลูกก็บ่ได้เข้าโรงเรียนลูกอยู่อะน้องเกี่ยวข้าวกับสองคนกับแม่
ขาดเคินนี่ คือทั้ง
แล้วก็บ่ได้ตั้งใจเกี่ยวแบบเกี่ยวผู้เดียวผู้หนึ่งไปทำงานแล้วก็เกี่ยวผู้เดียวสินะ
อืม แบบว่าแล่น
ประมาณนั้น โดย
แล่นนั่นไปหารับจ้าง
โดยญาติเวลาเอา
แบบ ให้ให้มีเงินมี
โดย
คำใช้นะมีเงินมีคำใช้
พอได้ซื้อนมลูก
แม่นแม่น
มันพริกไปนวลมันก็ซื้อช้อนตัวนี้แล้วช้อนมันอดบ่ได้ได้เด็กน้อย
แม่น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 อ้าแฮ่งกะเต็กได้กินนมแบบว่ากินนมแม่บ่ได้เนาะเฮาเฮาจำเป็นเด้อันนี้ฮะ
โดย โดย โดย
ต้องต้องซื้อแบบนี้ให้เพิ่น
โดย
อืมนอนได้พี่น้องเอ้ยโอ
นอน้
ยเนาะ ก็แทนที่แล้วก็เลี้ยงง่ายเลี้ยงสบายอยู่เด้นี่
โดย
ลูกบางคนนี่โอ้ยให้บ่ได้แม่นง่ายเด้
บ่ค่อยงอแงดอกนะ
นี่ก็สินิสัยดีอยู่
เออ
อืมเบิ่งกล้องบ่ลูกเป็นเบิ่งคักแท้ได้นี่
<laughs>
ไปลอย
ใช่
ไม่ใหญ่ไปทางไหนมื้อนี้หาม
แม่ใหญ่มื้อนี้ออกมาหน้ามื้อ
โอ้ไก่บ่นานะ
บ่ได้ไกล
เออ
บางดอน อยากนอนเลยใครอยากนอน
น้าบ่าก็รบกวนอยู่แวบๆแวบๆอยู่
ข้อยบ่ซื้อให้ดอก อยากกินนมกินนมอิ่มถึงก็นอน
บ่ให้เนาะ
ซื้อให้
พ่อเพิ่นก็บ่เห็นเนาะ
โดยบ่เห็นเลย
เพิ่นว่า ถ้ามาถ่ายทำสิพ่อเพิ่นเห็นก็จักว่าอยู่ตนสงสารอยู่บ่จัก บ่อย่างขี้ร้ายก็ไปทำงานทำหยังก็ฝากเงินมาให้ลูกใครอยู่ได้เนาะ
แม่นไข้กันจังซั่นก็ยังไข้ดอก
อืม หนึ่งมาก็ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นอันนั้นซะก่อนก็ใครอยู่
โดย
ถึงว่าสิรับบ่ได้ก็ส่งเลี้ยงบ่หยังก็ใครอยู่ได้
ช่วยเลี้ยงเนาะ
แม่นๆ
อันนี้จะม้อยเลยจ้ะ
เฮ็ดบาปลูกบาปเมียโพดนั่นนี่
อิ่มแล้วเอ้ย มาละอิ่มแล้วลูกมาละอิ่มแล้วมาละอิ่มแล้ว เมื่อวันที่ฝัน
โทรหาญาติพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดบ่เรื่องค่าดองสินสอดบ่หยังนี่
บ่ให้จะม้อยแล้วเพิ่นคอเองหับเองจ้ะ
เออ
คอเองหับเอง
ก็เลยยากเนาะ
โดย
ก็เลย ไปก็ไปซื่อ
โดย
อืม ตอนเพิ่นมักใหม่ๆนี่เพิ่นคือสิรับผิดชอบดีอยู่
โดยเพิ่นว่าหับได้หมด
อืม
ใช่ลูกอยากนอนบ่ลูก
เอาให้เด้อ ให้เพิ่นนอนแล้วแหละบ่มีอูบ่
ใครอยากนอน มีคนนอนอยู่เทิง
เออ
พี่น้องพี่น้องแม่อุ้มกิน
แม่นได้ลมเด้อากาศเนาะ อากาศลมพัด
พี่น้อง
อ่าอิ่มนี่อยากนอนอูแล้ว
เอาล่ะ
อ่าคันจังซั่นก็น้าบ่าวก็สิบ่รบกวนแล้วให้เพิ่นนอนบัดนี้ สู้ๆไปสาวลำพรเด้
อยากนอน โดย
<laughs> จังใดก็เฮ็ดแนวใด มันใหญ่ไปก็สิคายอยู่ดอกลูกก็ได้
โดย
ช่วงนี้ก็สิลำบากแหน่
โดย อยากนอน
จังใดก็ขอให้สู้ๆหำเอ
โดย้
ยเฮ็ดจั่งใด
โดยโดย
บุญวาสนาขี้ตาเฮา
แม่ใช่ค่ะ
นะ
โอ้อยากนอน
สำหรับท่านใดเข้ามาติดตามรับชมอยู่กับพี่น้องก็เป็นกำลังมุกกำลังใจให้ทั้ง หำน้อยแน่เนาะทั้งแม่เพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งเฮานี่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สีบายดี
ดีมีแฮงเลยเนาะ
โดยอยู่ที่ไม่แห้งคือกัน
พี่น้องเอ้ยเนาะน่าสงสารเพิ่นทั้งลาวลาวมานี่ก็ เป็นตาลุตนทั้งลูกเรา สำหรับคลิปนี้ก็ถามว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบ ไปเพียงส่ำนี้สบายดี